ข้อสิบสามทั้งสองแบบนี้ พี่อธิบายด้วยเหตุผลนะพร้อมนะครับ ข้อสิบสาม สามลบด้วย ห้า x แล้วก็ลบด้วย สิบสอง x กำลังสอง น้องครับแบบแรกเนี่ยเขาใจเราเรียงดีกรีใหม่จากมากไปหาน้อยก่อน กลายเป็นลบ สิบสอง x กำลังสอง ตามมาด้วย ลบ ห้า x ตามมาด้วยลบ ห้า x ครับน้องบอส แล้วเครื่องหมายหน้าเลขสามเนี่ยไม่เขียน เราก็เขียนเป็นบวกสามเลย เป็นตัวครับนี่คือวิธีแรก ขั้นตอนต่อไปครับน้องบอสศิลาจารึก เราจะดึงลบออกมาครับ ดึงลบออกมาแล้วเครื่องหมายในเว็บต้องกลับไปตรงข้าม สิบสอง x กำลังสอง จากเดิมลบ ห้า x กับเครื่องหมายเป็นบวก ห้า x จากเดิมบวกสามกับเครื่องหมายเป็นลบสาม ขั้นตอนต่อไปคือการแยกตัวประกอบพหุนาม อะไรคูณกันได้ สิบสองใช่ไหมหน้าคูณหน้าได้หน้าหลังคูณหลังได้หลัง ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลได้ตัวกลาง อ่าพร้อมนะ อ่ะทีนี้เราก็แยกออกมา นี่กระดาษทดนะตรงนี้เนี่ยน้องเครื่องหมายลบไม่ต้องคิดก่อนแยกเฉพาะไอ้ในวงเล็บก่อนมันอาจจะเป็น x คู่กับ สิบสอง x นะ น้องบอส มันอาจจะเป็น สอง x คู่กับ หก x มันอาจจะเป็น สาม x คู่กับ สี่ x ข้อนี้เราไม่สามารถฟันธงเครื่องหมายได้เพราะไอ้ตรงนี้เป็นลบ แต่เราสามารถฟันธงตัวเลขที่เราจะเติมไปว่าต้องเป็นหนึ่งคู่กับสาม เจอหรือยัง เจอหรือยัง ข้อนี้ใจดีจังเลยตัวเลขมันห่างกันห้าใช่ไหม แล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง ถ้าเกิดตรงนี้เป็นหนึ่ง นี่ได้ สี่ x ถูกไหมถ้านี้เป็นห้าเออถ้านี้เป็นสามโทษทีครับ สามคูณสามได้เก้า เก้า เก้ากับสี่มันต่างกันอยู่เท่าไหร่ห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสามตรงนี้จึงเป็นหนึ่ง กลายเป็น สี่ x ตรงนี้เป็น เก้า x แล้วเราก็ดูเครื่องหมายของตรงกลางก็คือเป็นเครื่องหมายบวก แสดงว่าตัวที่มากกว่าต้องมีค่าเป็นบวก จะได้เวลาเอามาบวกกันแล้วเนี่ยจะได้มีค่าเป็นบวกและตัวที่น้อยกว่าต้องมีค่าเป็นลบเวลาเอามาบวกกันแล้วจะได้มีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้แบบที่หนึ่งคือลบของวงเล็บเปิด สาม x ลบหนึ่ง คูณด้วย สี่ x บวกสาม นี่คือคำตอบแบบที่หนึ่งแต่น้องครับพี่อยากให้รู้ครับว่า มีการตอบได้สองแบบ หนังสือบางเล่มจะเฉลยแบบนี้นะครับแต่ว่าหนังสือบางเล่มจะเฉลยอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งเป็นอย่างไร น้องๆครับ ตรงนี้เนี่ย อีกแบบหนึ่งเขาจะทำอย่างนี้ครับเขาไม่เรียงดีกรีจากมากไปหาน้อย เขาบอกว่านักเรียนครับให้นักเรียนเนี่ยแยกตัวประกอบออกมาให้ตรงกับกฎสามข้อนะ คือแยกออกมาแล้วเนี่ยตัวหน้าคูณกันเนี่ยต้องได้เลขสาม ซึ่งน้องๆครับ ง่ายมากเลยมันคือต้องเป็นเลขหนึ่งคูณกับเลขสาม ถูกไหมครับ และต่อไปครับ ให้เอาตัวข้างหลังคูณกันเนี่ย จะต้องได้ลบ สิบสอง x กำลังสอง และกติกาข้อที่สามตามมา เอาตัวที่อยู่ไกลกันคูณกัน และตัวที่อยู่ใกล้กันคูณกันเนี่ย บวกกันแล้วต้องได้ลบ ห้า x ซึ่งน้องๆครับข้อนี้เนี่ยจริงๆเราก็ต้องไปนั่งเติมดูเฮ้ย เราจะเติม x หรือ สิบสอง x ดี เราจะเติมเราจะเติมเราจะเติม สอง x หรือ หก x ดีวะ หรือเราจะเติม สาม x หรือ สี่ x ดีนอ ซึ่งข้อนี้เราแอบรู้แล้ว แอบรู้จากวิธีหนึ่งว่าเราเติม สาม x กับ สี่ x ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หนึ่งเนี่ยจะไปคูณกับ สี่ x หนึ่งไปคูณกับ สี่ x เห็นไหม มันก็ได้ สี่ x เห็นปะ ต่อไปครับและไอ้ สาม x เนี่ยจะไปคูณกับสามมันได้ เก้า x ซึ่ง อย่าไปดูเครื่องหมายตรงนี้แล้วนะ เพราะวิธีนี้เป็นวิธีที่สองครับน้องบอส เครื่องหมายตัวนี้เป็นลบครับน้องบอสครับเพราะฉะนั้นตัวที่มากกว่าก็คือเลขเก้าต้องติดลบ ตัวที่มากน้อยกว่าคือสี่ต้องเป็นบวก เดี๋ยวจะได้เอามาบวกกันแล้วเนี่ยจะได้ติดลบ ห้า x ดังจบ เพราะฉะนั้นคุณครูหลายท่านหนังสือหลายเล่ม จะเฉลยแบบนี้ ซึ่งรู้ไว้ว่าเฉลยแบบนี้หรือเฉลยแบบนี้ ก็ถูกเหมือนกัน ถูกเหมือนกัน แค่นี้เหมือนเดิมจะทำให้ดูว่าวิธีที่สองคำตอบเท่ากับวิธีหนึ่งเหมือนกัน น้องๆเรียนแล้ว พี่สอนน้องดึงเครื่องหมายลบออกมาแล้ว น้องไอตัวเนี้ยพี่สามารถดึงเครื่องหมายลบออกมาได้ อย่างนี้ดีกว่า ดูนะ จากเดิมเป็นลบ สาม x พี่ดึงลบออกมาเป็น สาม x จากเดิมไม่เขียนเครื่องหมายคือบวกหนึ่งพี่ดึงลบออกมาเป็นลบหนึ่ง ส่วนตรงนี้สามบวก สี่ x พี่ต้องการทำให้คำตอบเหมือนคำตอบแรกพี่จึงขอสลับที่การบวกเป็น สี่ x บวกสาม เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลยพี่ตัดเรื่องออกได้เลยวงเล็บใหญ่อะเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม แสดงว่าคุณครูบางท่านเฉลยแบบนี้คุณครูบางท่านเฉลยแบบนี้ ถูกเหมือนกัน เข้าใจนะประเด็นนี้สำคัญมากจดลงไปทั้งสองแบบ จดลงไปทั้งสองแบบ ต่อไปข้อสิบสี่ครับก็ตอบได้สองแบบเช่นกันครับ ข้อสิบสี่ก็ตอบได้สองแบบเช่นกันครับ น้องๆครับ ข้อที่สิบสี่เอาแบบเรียงดีๆก่อนอ่ะ ไม่ต้องดึงเครื่องหมายลบออกมาเลย หกบวก สิบเจ็ด x ข้อนี้ง่ายกว่าข้อที่แล้วนะครับเรียงดีๆใหม่ครับ เท่ากับ ห้า x กำลังสอง บวก สิบเจ็ด x ไม่เขียนเครื่องหมายหน้าเลขหกคือบวกหก น้องๆครับขั้นต่อไปคือการแยกตัวประกอบซึ่งฟันธงได้ ทั้งเรื่อง x กับเรื่องเครื่องหมายฟันธงได้ทั้งสองเรื่อง แยกออกมาเป็นห้ากำลังสองกลายเป็น x กับ ห้า x ในขณะที่เครื่องหมายครับมันคูณกันได้บวกครับดีใจจัง แต่ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลก็ได้บวกครับฟันธงเป็น บวกทั้งคู่ ส่วนเลขหกนั้น ไม่หนึ่งคู่กับหกก็สองคู่กับสาม ข้อนี้เจอแล้วครับ เพราะคิดเลขในใจสามห้าสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดเอาใหม่พอคิดเลขในใจสามห้าสิบห้าสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด โอเค ใกล้คูณใกล้ได้สิบห้า x ไกลคูณไกลได้ ไกลคูณไกลได้ สอง x สิบห้า x บวก สอง x กลายเป็น สิบเจ็ด x ทีนี้ถ้าคุณครูหลายท่านเฉลยแบบไม่เรียนดีกรีใหม่ก่อนก็ไม่มีอะไรยากครับ สบายว่าคุณครูก็บอกนักเรียน นักเรียนต้องเติมตรงนี้นะนักเรียน ว่าตัวหน้าคูณกันได้หกอ่ะนักเรียน ซึ่งนักเรียนครับมันอาจจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับหรืออาจจะเป็นเลขสองกับเลขสามนะนักเรียนนะ แต่นักเรียนครับ ตรงนี้สิ่งที่นักเรียนสามารถฟันธงได้เลยคือเป็นบวกทั้งสองเล่มนะครับ แบบนี้คุณครูก็เขาจะไม่เรียนดีกรีก่อน เรื่องนี้ก็เติมนะเติม x หรือ ห้า x ก็ได้นักเรียนนะ อ่ามีคู่เดียวอ่ะ x กับ ห้า x แล้วใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลของนักเรียนต้องได้ สิบเจ็ด x ซึ่งแน่นอนครับมันต้องเป็นสามบวก x และสองต้องบวกกับ ห้า x เห็นไหมแสดงว่าคุณครูบางท่านเฉลยแบบที่สองคุณครูบางท่านเฉลยแบบที่หนึ่ง โอเคนะครับน้องๆครับส่วนข้อสิบห้าไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูต่อนะครับเราเอาชีทที่เพิ่งแจกไปวันนี้ขึ้นมานะครับ